สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตามที่บอกนะคะ คลิปนี้ก็จะให้เป็นฟังไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคำคำพูดของคุณอัจฉริยะที่พูดถึงลุงพลนะคะ คลิปที่แล้วมันยาวไปนะคะ คือ มายเลิฟ เจ ให้ฟังในการที่คุณเอกพันธ์มาพูดถึงเกี่ยวกับ การที่ไปกู้ศพน้องขึ้นมาเนาะ น้องแตงโมขึ้นมานะคะ มันก็เลยยาวไป ทีนี้ก็เลยเอาคลิปนี้มาตัดเป็นคลิปที่คุณอัจฉริยะพูดถึงลุงพลด้วยเนาะ แต่ก็ให้ฟังต่อเนื่องจากเมื่อกี้แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเล่าข่าวนะคะ เพราะว่าจะได้ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นะคะ อ่า เดี๋ยวฟังกันเลยค่ะ
ถามว่าทำไมศพน้องแตงโมนอนคว่ำพี่อัดสงสัยอะไรคะพี่อัด
ก็มันผิดธรรมชาติทุกอย่างอ่ะ
อืม
หนึ่งทวนน้ำสอง มันบาดแผลมันมันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็มันคือมันมีโคลน
อืม
มีทราย
ค่ะ
ที่ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ตอนนี้เรากำลังทำคลิปวิดีโอที่คนบนเรือเนี่ย
ค่ะ
ลงจากเรือเนี่ยข้อรองเท้ามีทรายหมดอะ
อืม
แล้วผมถามว่าคุณไปล่องเรือเนี่ย ในเรือคุณมีทรายเหรอ ถูกไหมพี่ไทยในเรือคุณมี
อืม
ครับผม
ทรายเหรอ
ค่ะ
เออถึงคุณต้องลงจากเรือเนี่ยตอนที่คุณเอาเรือมาขึ้นท่าเนี่ยแล้วทำไมคุณต้องเอารองเท้าที่คุณเคาะทรายออกมาหมดจากรองเท้าอ่ะ
ค่ะ เอ๊ะพี่ไทยคะไอ้ประเด็นประเด็นขอขออนุญาตถามเพิ่มเติมจากพี่อัดเมื่อสักครู่นิดนึง ถ้าเกิดบอกว่าผิดธรรมชาติจากการที่เจอน้องแตงโมแล้วแล้วคว่ำหน้า ปกติเนี่ยถ้าเกิดเกิดการผิดปกติแบบนี้เนี่ยมันมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นได้ แต่เจอไม่บ่อยนัก
ข้อสงสัยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เราต้องมีข้อสันนิษฐานหลายข้อหนึ่งเลย
ค่ะ ค่ะ
เกิดจากการเสียชีวิตบนบกแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำการฆาตกรรมหรือว่าจะเอาไปทิ้งน้ำเอาไปทิ้งจมน้ำแล้วก็เขาก็จะลอยขึ้นมาโดยที่แบบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สำลักน้ำตัวเองไม่ได้ดิ้นทุรนทุรายที่จะจมน้ำใช่ไหมครับอันนี้คือตายไปแล้วก็คือดิ่งตรงไหนคือดิ่งตรงนั้นเลยจมลงไปทางไหนคือจะลอยขึ้นมาก็คือลอยลอยจาก
อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ลักษณะที่เขาจมไปตั้งแต่ตอนแรกเลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้
อ่าประ
นะเห็นไหมคะ ก็คือตายจากข้างบนแล้ว พอโยนศพลงไป ศพคว่ำก็คือคว่ำตอนลอยนั่นแหละค่ะ นี่คือ สิ่งที่คุณเอกพันธ์จะสื่อสารให้ให้ทุกคนได้ทราบนั่นแหละค่ะว่า เมื่อตายจากข้างบน เวลาโยนศพลงน้ำ โยนท่าไหน เวลาศพลอยขึ้นมาก็จะลอยท่าที่ถูกโยนลงไปนั่นแหละค่ะ
มาณนั้น
อ่านี่ก็คือข้อสงสัย เอ๊ะแต่แต่วันนั้นที่ที่พี่พี่ไทยไปเจอเอ่อร่างน้องแตงโม มีได้ดูที่มือไหมคะ ที่ว่ามีมีดินมีโคลนอยู่ในมือหรือเปล่าคะพี่ไทยคะ
เอ่อมีมีนิดหน่อยครับมีนิดหน่อยมีนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเอ่อที่ใช้อ้าปากน้องเขาให้เขาถ่ายรูปนะครับอ้าปากก็ก็มีมีคราบดำๆอยู่ในปาก
อืม อืม
อ่าไทยไม่แน่ใจว่าเป็นโคลนหรืออะไร หรือเป็นโคลนเลยน่าจะเป็นโคลนว่าเป็นเสมหะด้วยอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยแล้วมีฟันประมาณซีกหนึ่งหรือสองซีกอ่ะมันแหว่งหรือมันหักไปแต่เสียดายว่าผมเสียดายว่าผมไม่ได้เอามือล้วงเข้าไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เช็คฟันว่าหักหรือว่าบิ่นหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามีลิ้นน้องเขาเนี่ยมามาจุกมาจุกอยู่ที่ปาก
ค่ะ อืม
อ้าก็กว้างไม่ได้มากแต่เห็นฟันแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะ พี่ไทย เอ่อ เป็นพยานที่โดนตัดออกจากคดีด้วยหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะ?
โอ้เขาไม่เคยเรียกผมเป็นพยาน
ไม่เคยเรียก
ไม่เคยเรียกเลย
ครับ
ไม่เคยเรียก
เขาขู่ผมด้วยครับผมติดคุกด้วยทนาย
มีขู่ด้วยเหรอคะพี่ไทย?
โอ้ยถูกผมจะเอาผมติดคุกเลยทนายอ่ะทนายรู้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องเรื่องจริง ทนายนะ
<laughs> ทำไมถึงขู่พี่ไทยล่ะ เพราะว่าพี่ไทยให้สัมภาษณ์อย่างนี้เหรอ?
อ่าผมให้สัมภาษณ์ไปทุกอย่างเขาขู่ผมเลยไอ้ไอ้ดาราทนายไอ้ไอ้ดาราที่เป็นอยู่มูลนิธิอ่ะเดี๋ยวจะเอาติดคุกเอาเอาพูดนู่นพูดนี่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้เขาขู่
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อ่า
อะ สุดท้ายพี่ไทยคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไง และอยากจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับน้องแตงโมยังไงบ้างไหมคะพี่ไทยคะ?
ผมก็ภาวนาอย่างเดียวนะขอให้พี่อัจฉริยะเนี่ยทำหน้าที่ของพี่อัจต่อไปนะครับและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าความถูกต้องมีจริงบาปกรรมทุกอย่างที่มันมีจริง ขอให้ น้องแตงโมนะครับคดีน้องแตงโมเนี่ยกลับคืนมาฟื้นหรือฟื้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้น้องเรียกร้องความถูกต้องให้กับประชาชนที่คลางแคลงใจอยู่ณทุกวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณอาสนธิคุณหมอธวัชชัยนะครับอาจารย์ปานเทพและคุณอัจฉริยะนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยขอให้เดินหน้าสู้ต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ พี่ไทยคะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ไทยครับ
ครับพี่อาจครับสวัสดีครับน้องเนครับสวัสดีครับพี่อาจครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพี่ไทยก็เป็นกำลังใจให้พี่อัดและอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องนะ
คือ คือคุยกันตลอดนะ
อืม
แล้วผมก็อ้างแกเป็นพยานด้วย
<laughs> อ๋อ นี่ก็คือถ้าเกิดสมมุติมีการแก้ไขคำฟ้องขึ้นมา ก็จะ
ใช่
อ้างพี่ไทยมาเป็นพยานที่จะขึ้นด้วย
ใช่ถูกต้อง คือคือ
ค่ะ
ขณะนี้เราเราได้พรุ่งนี้ผมจะมีการยื่นท่านอัยการสูงสุดเป็นครั้งที่สอง
ค่ะ
ก็ได้มีการนัดหมายทางทีมโฆษกเนี่ย
อืม
มารับหนังสือ
ค่ะ
ซึ่ง ก็วัดใจท่านไพรัตน์ว่าท่าน จะเห็นด้วยกับประชาชนจำนวนมากไหมที่จะมีการขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องถ้าหากไม่ไม่ทุกคนไม่กลัวอะไรเหมือนที่แซนพูดอ่ะ ก็อยากจะขอร้องท่านไพรัตน์ว่า
อืม ค่ะ
คดีเนี้ยคนคาใจทั้งประเทศ
อืม
ท่านช่วยเป็นวีรบุตรของอัยการได้ไหม
ค่ะ
ขอให้มีการสั่งแก้ไขคำฟ้องผมเชื่อว่าท่านอัยการนนทบุรีท่านใหม่นะแล้วก็ท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเนี่ยท่านไม่ขัดข้องนะ
อืม
ที่จะมีการรื้อฟื้น
ค่ะ
เราไม่ต้องการว่าจะไปดำเนินคดีใครแต่อย่างน้อยที่สุดคือเราต้องการพิสูจน์ได้เห็นว่า แตงโมไม่ได้ ถูกกระทำโดยประมาท
อืม
แต่แตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมจริงๆซึ่งเรามีพยานหลักฐานเนี่ยซึ่งทีมงานเราทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ทุ่มเทมาสามปีกว่า
อืม
แล้วก็หมดเงินไปมากกว่าเจ็ดแสน
เออเนี่ยหลายคนถามว่าพี่อัดทำเพื่ออะไร คุณแม่เขายังไม่ติดใจเลย พี่อัดติดใจอะไรแล้วทุ่มเงินเป็นจะล้านอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เพื่ออะไรคะ
ผมอยากเอาชนะอดีตผบตร
อ๋อ
คนทำคดีลุง
ที่ผมรับไม่ได้
อืม
สิ่งที่เขาพูดกับผม ถ้าเป็นลูกสาวผมเนี่ย พวกนี้ผมอุ้มหายหมดนานแล้ว
อืม
พวกผมต้องตาต่อตาฟันต่อฟันผมยอมติดคุกอะ ถ้าเป็นลูกผมนะถูกทำอย่างนี้ผมไม่เอาไว้หรอกแต่นี่ ถึงไม่ใช่ลูกผมแต่มันคือกระบวนการทำที่อัปยศที่สุดในประเทศไทย ที่ผมเกิดมาทั้งชีวิต คดีนี้เป็นคดีที่ผมรับไม่ได้เลย แล้วผมเป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมน้องแตงโมก็คือเหยื่ออาชญากรรมคนหนึ่งที่เราเนี่ยจะเสียสักกี่ล้านก็แล้วแต่
อืม
เราต้องการสู้ให้เห็นว่า แตงโมต้องรับความเป็นธรรม
ค่ะ
ผมคุยกับพิธีกรหลายช่องนะ
ค่ะ
อย่างล่าสุดคุยกับพี่ภาคภูมิ
อืม
คุยเรื่องเรื่องคดีแตงโมไฟฟ้าดับครับ
จริงเหรอคะ
ถามพี่ภาคภูมิได้
อ๋อ
ไฟฟ้าดับครับ
ค่ะ
เฮียนไม่เฮียนคิดดู
ขนลุกเลยนะเนี่ยอ๋อ
อ่านะครับ
ค่ะ
แล้วแตงโมก็เคยมาเข้าฝันผมนะ
ว่า
เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนพูด
ค่ะ
นะ
ความหมายคืออะไรคะ ไม่ได้
ก็คือไม่ได้ตายเหมือนที่ทุกคน
ทุกคนพูด ไม่ได้ไปนั่งท้ายเรือไม่ได้ไปนั่งปัสสาวะ
อ่าไม่ได้ให้เรือ ใช่ซึ่งผมเนี่ยเป็นวิศวกรรมมาสามสิบกว่าปีแล้วก็ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์นะเพราะผมเรียนมาจาก
อืม
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพิสูจน์หลักฐานผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์มามากกว่าสิบปีดังนั้นผมเข้าใจระบบของตำรวจ
อืม
เข้าใจวิธีการทำสำนวนเข้าใจวิธีการร่างคำฟ้องของอัยการนะครับแล้วผมก็มีครูบาอาจารย์ที่เป็นอัยการศาลสูงมีอดีตผู้พิพากษาก็อยู่กับผม
ค่ะ
เป็นทีมงานชมรมมีทั้งอดีตอัยการมีทั้งตำรวจอยู่กับผมเยอะแยะมากมาย
คิดว่าอัยการท่านจะมีการแก้ไขคำฟ้องไหม
โดยปกติ
อืม
องค์กรแต่ละองค์กรเขาจะไม่ทำร้ายกันเอง
อืม
นะแต่คดีนี้มันเป็นคดีอัปยศของอัยการ
อืม
แล้วก็เป็นคดีอัปยศของตำรวจซึ่งผมบอกให้เลยว่า เรื่องนี้ผมอยากจะเห็นฮีโร่ของวงการอัยการก็คือท่านไพรัตน์
ค่ะ
ท่านต้องแสดงความกล้าหาญ แล้วก็ท่านต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม คดีนี้เราไม่ได้ทำเพื่อน้องแตงโมแต่เราต้องการทำให้ประชาชนที่จะต้องตกเป็นเหยื่ออีกไม่รู้กี่ศพเหมือนแตงโมเนี่ยที่มีการเลือกปฏิบัติ และมีธงที่จะให้เป็นคดีประมาทให้เป็นคดีฆาตกรรมหรือเป็นคดีอะไรก็ได้ตามใจชอบของผู้มีอำนาจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหรอหรือต้องการที่ว่ารวมหัวกันกับอัยการเพื่อให้มีการสอดรับสอดคล้องกันเพื่อช่วยเหลือคนบนเรือให้พ้นผิดเหรอหรือนะครับ เป็นลูกท่านหลานเธอเป็นลูกคนมีตังค์นะเอางี้ดีกว่า นายปอเนี่ย พ่อเนี่ย เป็นอดีตนายตำรวจระดับสูง
เดี๋ยวเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทอีกนะพี่อาจหนูไม่หนูไม่
เป็นเพราะเป็นเพราะนี่ผมพิสูจน์มาแล้วไม่ได้เกี่ยวกับคนในสำนักพระราชวัง
อืม
เรื่องนี้เป็นเกี่ยวเรื่องของคนบนเรือ
อืม
นะที่ เราพิสูจน์เพียงแค่ว่าหนึ่งสิ่งที่นายแซนพูด
ค่ะ
ไม่เป็นความจริงสอง
อ๋อ
น้อง
คือพี่อาจจะอธิบายว่าพี่อาจไม่ได้เกี่ยวกับเรือลำที่สองตัวละครลับอะไรนะ แค่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เกิดบนเรือไม่จริง
ที่นายแซนพูดไม่จริงหน้าที่ตำรวจทำสำนวนคดีเนี่ย
อ่า
ก็ไม่จริง
แต่พี่อัดก็คิดว่ามีเรือลำที่สองจริงว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่เรือที่สองเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีจริง
อ่า
นะ
ค่ะ
และการพบศพแตงโมเนี่ยคนเนี่ยโอ้โหหาศพแตงโมทั้งวันเป็นร้อยลำเป็นไม่รู้กี่สกูตเตอร์ แต่อยู่ๆมีคนคนหนึ่งเนี่ย เขาพักแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีคุณขับเรือจากไหนมาเจอศพแตงโม
อืม
ในสภาพที่ผิดปกติ
อืม
ที่นอนคว่ำหน้า
ค่ะ
ที่มันมันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่ออีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้ไปว่าเขานะแต่มันบังเอิญไปไหม
ค่ะ
ที่คนหากันเต็มไปหมดเลยทั้งพี่ไทยทั้งใครต่อใครไม่เจอ
ไม่เจอ อืม
หามาทั้งวันทั้งคืนไม่เจอ พอมานั่งพักกินข้าว ไอ้นี่หมอนี่ขับเรือมาเจอ
อืม
มันพิรุธไหมมันแปลกไหม
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่แปลกแต่เราไม่ได้ว่าเขาเกี่ยวข้องอะไรนะแต่ว่ามันแปลก
ค่ะ อืม
คือทุกเรื่องที่ที่เราเจอคดีแตงโมเนี่ย
ค่ะ
มันมีแต่คำว่าเอ๊ะ กับคำว่าแปลกแล้วก็คำว่า ทำไมเราตั้งคำถามทุกคำถามเลยนะเฟชมาร์ตัวเราเองว่าทำไม
ค่ะ
ถึงบอกว่าตกท้ายเรือ
ค่ะ
แล้วก็โดนใบพัดเรือ
พี่อัดคะเอาจริงๆดิฉันขอถามว่าหลักฐานมันมีมากกว่านี้อีกเยอะไหมหลายคนก็บอกว่าเอาเป็นหลักฐานที่เคยเห็นมาแล้วเรื่องเก่าเล่าใหม่หรือบางคนก็บอกว่าเอาหลักฐานมาเปิดใน
ผมผมพูดให้ฟังนะ คือหลักฐานเนี่ย
คดีเหรอ
เราใช้ในศาลครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่เป็นใช้เราไม่ใช่ใช้ศาลโซเชียลตัดสินในแซนหรือพวก
ค่ะ
แต่เราใช้ศาลสถิตยุติธรรมคือศาลอาญารัชดา
อืม
หรือศาลไหนก็แล้วแต่เราท้าโทษทุกศาลเลย
ค่ะ
ขอให้เอาคดีนี้ขึ้นสู่ศาลแล้วเอาพยานเอาวัตถุพยานหลักฐานของเราเนี่ยขึ้นสู่ศาลนะ แล้วพยานของเราขึ้นสู่ศาลถ้าคนบนเรือไม่ติดคุกผมบอกเลยว่ามาเหยียบหน้าผมเลย
แสดงว่ามีมากกว่านี้อีกใช่ไหม
เยอะแยะมากมาย
โอเค
เยอะแยะมากมายที่
เพราะคุณแซนก็ถามนะมีจริงหรือเปล่าไม่เคยเปิดสักทีอ่ะ
คือผมถามว่าการจะเปิด
อืม
มันมีกฎหมายคุ้มครอง
อืม
มีทั้งพรบคอมพิวเตอร์มีทั้งพรบส่วนบุคคล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเราโดนคดีมาเนี่ย
ค่ะ
ผมถือว่าผมเป็นเจ้าพ่ออันดับหนึ่งเมืองไทยนะ <laughs> เรื่องคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา
ค่ะ
สามร้อยกว่าคดีในประเทศไทย
ค่ะ
ที่ ขึ้นศาลแทบจะทุกอาทิตย์
อืม
นะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมต้องบอกว่า เราเราไม่ได้กลัวเรื่องคดีแต่เราต้องการพิสูจน์ว่า
ค่ะ
กระบวนการทำบ้านเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มีเงิน
อืม
กระบวนการบ้านเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับธงที่ตำรวจมี
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเส้นผมสามเส้น
อ่า
คดีลุงพล คุณเชื่อไหม ผมถามทุกคนก็ได้ในประเทศไทย ปีกว่าผ่านมาเอาผิดลุงพลไม่ได้
อืม
แต่มาใช้ตรรกะเส้นผมสามเส้นเหมือนแตงโม
ค่ะอืม
ว่าเส้นผมกระจุกหนึ่งอยู่ที่บนเขาภูเหล็กไฟ
ค่ะ
กับเส้นผมอีกจุกหนึ่งอยู่ที่รถลุงพล
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีบอกว่ามีเส้นผมสามเส้น มาต่อชนกันเป็นเส้นเดียวกัน
อืม อืม
เนี่ย
ค่ะ
เหมือนแตงโมเลย
อืม
ทฤษฎีเดียวกันคือเส้นผมสามเส้น มาแปะท้ายเรือ
ค่ะ
หนึ่งเส้นอยู่ในซอกเบาะ
เห็นไหมคะทุกคน นี่แหละค่ะ สิ่งที่มายเลิฟเจอยากสื่อให้ทุกคนฟังว่า คดีน้องแตงโมกับคดีของลุงพล คนคนเดียวกันทำคดีนี้ ก็คืออดีตผบตรนั่นแหละค่ะ แล้วมันมีอะไรพิรุธมากมายให้เราเห็นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคดีของลุง สิ่งที่เราติดตามมาเนี่ย ถ้าลุงผิดจริง คุณอัจฉริยะไม่มีทางถอยจากคดีกกอก เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ